สวัสดีครับ ช่างปุย Pk small fast ครับผม วันนี้นะครับก็พามาทำความรู้จักกับตู้ลม Pk small fast นะครับผม อ่าครับตัวนี้จะเป็นตู้ลมชุดอะไหล่ครับผม อ่าตัวชุดรุ่น standard นะครับอ่าบล็อกเดียวกับตัว All New Gen สอง นะครับผม แต่ต่างกันตรงที่ชั้นครับผมอ่าชั้นหน้านะครับ คือชั้นซิกแซกนะครับผมอันนี้จะเป็นเหล็กนะครับผมตัวชุดอะไหล่จะเป็นเหล็ก นะครับแต่ถ้าเป็นตัว All New นะครับผมตัว สำเร็จรูปเลยใช้กับเครื่องสำเร็จรูปเลยก็จะเป็นสแตนเลสนะครับผมอ่านะครับ อันนี้คือรูปร่างนะครับผมอ่าพร้อมเจาะรูนะครับผมร้อยเพลาหนึ่งนิ้วนะครับผม อ่าครับตัวหม้อลมใหญ่นะครับผม นะครับ ตัวตัวตู้ลมพร้อมใบพัดนะครับผม อ่านะครับ สิ่งที่ได้หนึ่งตู้นะครับผมก็จะมีอ่าตู้หนึ่งตู้นะครับ แล้วก็พร้อมใบพัดนะครับใบพัดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ลูกปืนตุ๊กตาขนาดหนึ่งนิ้วนะครับผมแถมไปให้อีกสองตัวนะครับผมไปถึงหน้างานก็ไปซื้อเพลาขนาดหนึ่งนิ้วนะครับผมวัดตัดใส่ได้เลยนะครับผมประกอบใส่ได้เลยนะครับผม นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวตู้ลมตัวรุ่น Twin Air Blow นะครับเออ Twin Blower นะครับผม <laughs> ก็ติด ติดเอ่อติดปากเอ่อตัวรุ่น Twin Air Blow นะครับครับตัวนี้จะเป็นรุ่น ตัวใหญ่นะครับผมตัวรองรับขนาดหนึ่งตันถึงสามตันนะครับผม อ่านะครับอันนี้ก็ใช้กับตัวเครื่องหน้าเครื่องหน้าลานนะครับผม อ่านะครับตัวนี้นะครับผมก็จะมีตัวตู้พร้อมใบพัดให้ไปนะครับผมอ่าใช้กับเพลานิ้วสองนะครับผม แบบนี้นะครับ อ่า นะครับการทำงานนะครับผมอ่าหลักการเดียวกันกับตัว พัดลมตู้เล็กนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับผม ครับ เหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ ก็คือตัวนี้ครับเบาลมนะครับผมปิดเปิดได้นะครับผมก็อย่างนี้ครับ เบาลมนะครับผม โอเคเนาะนะครับผมแล้วก็เป็นหม้อลมแฝดนะครับผม อ่าเป็นหม้อลมทวิน นะครับเป็นตัวหม้อลมใหญ่นะครับผม อ่าใช้กับไฟฟ้าสองตัวนะครับ ตัวชั้นข้างหน้านะครับผมก็จะเป็น ชั้นเป็นเหล็กนะครับผมอ่า เป็นเหล็กนะครับผม วัสดุที่ใช้ทำนะครับผมเป็นเหล็กขนาดเอ่อหนาความหนานะครับมิลสองนะครับผม อ่านะครับ ทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็เชื่อมด้วยเอ่อ อาร์กอนนะครับผมอ่านะครับตะเข็บเขาจะเล็กนะครับผม เล็กแข็งแรงนะครับผมอ่าอย่างนี้นะครับ อ่า ถ้าเป็นเชื่อมแบบรอยต่อ ระหว่างวัสดุนะครับผมอ่ารอบนอกทั้งหมดนะครับการเชื่อมเกือบทั้งหมดนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะเป็นเชื่อมอาร์กอนนะครับผม แล้วก็มีส่วนที่เป็นรอยต่อที่เป็น เอ่อ รอยต่อที่ห่างหน่อยนะครับผมผมก็จะใช้ระบบ เชื่อมแบบ ซี โอ ทู นะครับผม อ่าอย่างเช่นตัวตรงนี้นะครับผมลักษณะตรงเนี้ยครับจุดนี้จุดเดียวนะครับผม อ่านะครับอย่างเงี้ยนะครับ จะเป็นเชื่อม ซี โอ ทู นะครับผม อ่านะครับผม โอเคนะครับ ทุกชั้นนะครับผมก็จะร้อยเพลาด้วย ระบบน็อตนะครับผมยึด นะครับผม ก็สามารถปรับได้ทุกชั้นนะครับผมปรับองศาได้ทุกชั้นนะครับผม ต้องการดูดมากดูดน้อยนะครับผม แล้วแต่ ใช้หน้างานนะครับผม บางทีวัสดุที่มันใหญ่นะครับผม ต้องการให้ลมแรงดูดมากๆนะครับผม โดยไม่ต้องอยากเพิ่มรอบนะครับผมก็สามารถปรับความลาดเอียงของชั้นได้นะครับผม การปรับก็คือปรับแถวหลังนะครับผม ทั้งแถบนะครับผม จากที่ให้มันชันๆสี่สิบห้านะครับผมสมมุตินะนะครับก็ให้มันนอนนะครับผมให้มันนอนลักษณะที่เป็นหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผม อ่านะครับอันนี้ก็ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ต้องการความลาดเอียงนะครับผมว่ากี่องศานะครับผมแล้วแต่หน้างานที่จะใช้กันนะครับผม สรุปก็คือสามารถปรับได้นะครับผมอ่า นะครับ ตัว stand ตัว standard นี่ก็เหมือนกันนะผมทุกชั้นสามารถปรับองศาได้นะครับผม นะครับอย่าให้ลมมันแรงไปอีกนะครับผมก็ปรับให้แถวหลังเนี่ยครับ เออให้มันนอนๆหน่อยนะครับผม อ่านะครับ อ่า ตัวนะครับผมโอเคนะครับผม ก็ถ้าสนใจนะผมทักแชทมาได้นะครับผมใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม